สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่าน พบกับรายการ ตามหาวัตถุมงคลหลวงปู่ม่น วัดเนินตามาก อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี วันนี้ขอนำเสนอเหรียญรูปไข่พิมพ์หลังเต่า รุ่นที่ระลึกครบ 7 รอบ พุทธศักราช 2537 วัตถุประสงค์ในการจัดสร้าง เพื่อสมทบทุนสร้างวิหารจตุรมุขวิมาน ซึ่งเป็นสถานที่ประดิษฐานรูปหล่อหลวงปู่ม่น และเพื่อเป็นทุนในการสร้างศาสนสถานบำรุงพระศาสนา จัดสร้างโดยคณะศิษย์ โดยคุณชุน วารีสิริสิน เป็นประธานฝ่ายคารวาส พระอาจารย์หวด ปุญญนาโค เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พิธีพุทธาภิเษกจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 13 มีนาคม 2537 จำนวนในการจัดสร้างมีดังนี้ 1. เนื้อทองคำจำนวนตามที่สั่งจอง 2. เนื้อเงินหน้าทองคำจำนวน 484 เหรียญ 3. เนื้อเงินลงยาจำนวน 484 เหรียญ 4. เนื้อเงินจำนวน 484 เหรียญ 5. เนื้อนวโลหะจำนวน 1,084 เหรียญ 6. เนื้อทองเหลืองกะไหล่ทองจำนวน 10,000 เหรียญ และ 7. เนื้อปลอกกระสุนปืน กรรมการจำนวน 1,084 เหรียญ วัตถุมงคลของหลวงปู่มีการตอกโค้ดหรือตอกหมายเลขกำกับไว้ทุกองค์ ตามชนิดของเหรียญ เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่มีความสวยงาม เหรียญที่มีอยู่เป็นเหรียญเนื้อเงินลงยา ลักษณะเหรียญเป็นเหรียญรูปไข่ นูนตรงกลาง คล้ายหลังเต่า เป็นรูปหลวงปู่ครึ่งองค์ ด้านล่างเขียนว่า ธรรมจินโนภิกขุ เลขอายุ 84 ด้านหลังเหรียญมียันใบพัดอักขระยันต์ เป็นเหรียญที่สร้างน้อย พบเจอน้อย สายตรงและนักสะสมไม่ควรพลาด สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการสะสมวัตถุมงคล ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ดีๆขอบคุณข้อมูลดีๆ จากเว็บไซต์ต่างๆ และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่มารับชม หากชอบใจ หรือมีประโยชน์ ชอบ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆ ในการเผยแผ่บารมีของหลวงปู่ม่น แห่งวัดเนินตามากต่อไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ